ตัง
นี่
แต่ว่าตัง
ฟักทองลูกใหญ่ๆมะเขือ
เอาที่
มะเขือเทศ
ปัก สนาม มัน
มัน
มัน อิดอิด
เห็ดพี่แกนชอบกินเห็ด
จุ่ม ใจ
หอมอันนี้พริกไทยอ่ะ
ใจ
นี่ไงถั่วถั่ว
ตัว ตัว
ลันเตา
ตัวนั้นเตา อ๋อ ไป
หอม
ไป จุ่ม
ส้ม อันนี้อะผักอะไร
ไป
ผัก
ดี
ผักชี
กี
ผักชี
แกม
กระเทียม
ได้ มะนาว เกม
มะนาว
มะกรูด
มะเขือ
มะกรูด เอีย เอีย เอีย
ขิง
ลิง ลิงลิง มะกรูด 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 กุ้มอะไรอะไร อะไร
เลมอน
มัน ไปได้กุ้มอ่ะ ไปได้จุ่ม
ไม่ใช่ส้ม
ไปได้จุ่ม ไปได้จุ่ม
เลมอนมันเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกันอ่ะแกงเคยกินเมื่อก่อนนะเปรี้ยว อันนี้
ดี
ผักชี ผักชี
ดีเลย ไหน ไหม
แตง
แตงกวา แตงกวา
แตงกวา
แตงกวา ดิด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 
แตงกวามีเม็ดเม็ด
ดิดดิดดิด
อ๋อมันมีเม็ดเม็ดอยู่ในแตงกวาพี่แกนชอบกินไหม
กับกิน
ชอบกิน
ตัวมาไม่
ผลไม้อะไรอะ
ดี
ผักชี
ปักปักต้นปัก ต้นปัก
ต้นผักแล้วเนี่ย
ขึ้น
หึ นี่พี่แกนชอบกินอันนี้อะไร
เดี๋ยว พูดพูดพูดได้ได้พูด
ไม่พูด
ปักปัก
ผักผักผักคะน้า
ปัก กกันนะ
โอ้โอ้
เป็นตับกิน
ชอบกินชอบกินอะไร
ใจอ่ะ โอ้โหดี
บรอกโคลี
ปิดปิดปิด
เห็ด
กินได้ได้ปิด
อะไร เห็ด คืออะไรอ่ะ
มันโดนปิด
มันคือพริก
ปิดกี่ร้อย
พริกขี้เหลือง
ปิดไก่
พริกเผ็ดใช่ไหม
ปิด เหลือง
เหลือง
เหลือง เหลือง
ครับ
เหลือง
สีเหลืองโอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
เงาะ
กุนกุน
เงาะมีขนด้วย
ปะปะ
อืม อันนี้อะไร
จมู
แตงโม
ก เหลอรี่
สตรอเบอรี่
รับกิน
ชอบกินเหรอ เปรี้ยวไหม
รับกิน
ชอบกิน เงาะอ่ะพี่แกนยังไม่เคยกินเงาะใช่ไหม
นั่นน่ะตัวไหนน่ะ
อืม ไม่น่า
จับไปลึก อะไร อะไรอะไร
ไหนเนี่ยอะไร
อะไร ไก่จริง ไก่จริงไก่จริง
ของใครทิ้งมันมีเม็ดอ่ะ อันนี้มะ
บะ
พร้าว
ไม่ใช่ครับกัว
ไม่ใช่มะเขือใช่มันคือมะพร้าว
อะไรหรือเปล่า หนาตัวไหนน่ะ
ไม่น่า
ตัวไหนน่ะ บอลลี่ไม่ได้
เชอรี่
เฮ้ย
เชอรี่ กลมๆใช่ไหม
กูกูไม่ไหม กันกัน
เลมอนโอ้ย
กันเกมัน อันนี้เป้าเลย อันนี้เป้า
มะพร้าว
อันนี้เป้าเลย กินจีน้ำใหญ่
โอ้ ลำไย
น้ำใหญ่ ปิ๊ปิ๊ปิ๊
อืม เม็ดเม็ด
ไก่ดิ้ง
แล้วใครเม็ดทิ้ง
ปดไก่ดิ้ง
ใครทิ้งนะ
เอา
ยังงน
ไม่เรียน
ทุเรียน
หนุ่ม
ทุเรียนเหรอ
หนุ่ม
อ๋อขนุนขนุน
กับหนุ่ม
ขนุน
น้ำไหล
ลำไย
ต้องกินน้ำไหล
ชอบกินลำไย
ดี ดี
ลิ้นจี่
น้ำไหล
ลำไย
อันนี้น้ำไหล
ลำไย
นี่จี นี่จี ไม่บอกแล้ว
แกง
มันเจ๋แล้ว
แกง
ไม่บอกแล้วมันเจ๋แล้ว
มันเสีย อยาก
ไม่บอกแล้ว
เปรี้ยวมากเลยนะอยากกินเหรอลิ้นจี่อะ
มากินแล้ว
เคย
ไม่เจ๋
ไม่กินมันจีไหน
ไม่กินกันเจ๋
อ่ะต้องไปดูก่อนอันนี้มันเป็นรูปเฉยๆแกอยากกินลิ้นจี่เหรออยากกินอะไร
มากินลำไย
อยากกินลำไย
ลำไย
อ๋อชอบกินลำไย
องุ่น ไก่
องุ่น
องุ่น ไก่ ขนม
ขนุน
ไม่เรียกไม่เรียก
แม่เรียกขนุน ขนุนไม่ใช่ขนม ขนุน แล้วอันเนี้ยพี่แกนเนี่ยเมื่อก่อนพี่แกนก็ชอบกินอันเนี้ย
เรียน
อ๋อทุ
เรียน
ทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนอร่อยใช่ไหมทุเรียน
จริง
ชอบกินชอบกินอะไรที่สุดล่ะ
ตะเลกระเป๋าอ่ะ
หืมชอบกินอะไรนะ
ชอบกินกระเป๋าอ่ะ
มะพร้าวอ๋อชอบกินมะพร้าว
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ชอบกินไอ้นั่นเหรอโยเกิร์ต
อุ้ย
มีวุ้นมะพร้าว
อุ้ย
อ๋อชอบกินมะพร้าว ย่าได้ซื้อให้ไหมล่ะเดี๋ยวนี้มะพร้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ย
เปิดดูอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยพี่เคนชอบกินอะไรนะ ชอบกินอะไรนะ
เป็ด
เป็ดเป็ด
แม่แม่แม่อ่าน แม่อ่านแม่อ่านแม่อ่าน
เป็ดเป็ดเป็ดขี้แยเป็ดขี้แย
ด้วยกัน
อ๋อ ไว้ก่อนตั้งไว้ตรงนี้แหละ เป็ดขี้แยใช่ไหม เป็ดขี้แย น้องขี้แย
ต้นใหญ่
อืมร้องไห้ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ต้นเล็กอะ
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่
ต้นใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่
เล็กน้อย
ต้นเล็กต้นใหญ่
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่
อืม
บ่อยครั้งเอาแต่ร้องไห้ ไม่พูดไม่จาจนเป็นนิสัย ร้องไห้ร้องไห้ ร้องไห้ หกบาทปั้น แป้งหลากสีปั้นสาร สองสาม สี ไม่ได้ ลงเล่นกีฬาไปเป็นสิ่ง ความสุข แต่ร้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มะนาวเป็นผัก
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล เจ็บน้อย กลับบ้านหน้าเศร้าก้มน้ำตาเอาแต่ร้องไห้ ตอนนี้สอนให้กับ น้องมีปัญหา โกรธเสียใจ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ที่ร้องไห้เพราะอะไรมีแครอทด้วย